แข่งจบหมดแล้วนะครับ ฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ห้า นะครับ วันนี้สรุปผลทุกคู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดาวซันโวแล้วก็ตารางจ่าฝูงกันนะครับ บุรีรัมย์นำต่อเนื่องนะครับ ไปไปเบิ่งกันเลยจ้า
I was busy thinking.
เพื่อนๆครับ เรามาสรุปไทยลีกนัดที่ ห้า กันดีกว่า เพื่อนๆ แข่งจบหมดแล้วนะครับ ผมรีบสรุปให้เลยนะฮะ มา มาเริ่มกันที่คู่นะครับ หนองบัวนะครับ เจอกับเมืองทองเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตั้งแต่วันเสาร์เนาะ สุโขทัยนะครับ แพ้อุทัยธานีนะครับ สองต่อสาม นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับ ระยองเสมอกับนครราชสีมานะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็มีดราม่าเรื่องของการเหยียดกันนะครับ เดี๋ยวรอตามข่าวแล้วกันว่าจะยังไงนะครับ แล้วก็คู่เชียงรายครับ เปิดบ้านเสมอกับประจวบ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ มา มาต่อกันที่ลาดลีครับ ลาดลีเสมอกับการท่าเรือในในบ้านนะครับ สองต่อสอง นะครับ ขอนแก่นเปิดบ้านแพ้ บี จี นะครับ ศูนย์ต่อสาม นะครับ โอ้ ขอนแก่นยังไม่ฟื้นนะครับ เอาใจช่วย แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ ทูแบงคอก เอาชนะลำพูนนะครับ ในบ้าน สามต่อสอง นะฮะ ส่วนจ่าฝูงครับ ก็ยังเป็นจ่าฝูงครับ บุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะนครปฐมนะครับ สามต่อศูนย์ นะครับ นครปฐมมาดีนะ ช่วงแรกก็อุดอยู่นะ ตอนหลังก็อุดไม่ไหวนะครับ เรียบร้อยครับ สามศูนย์ ทีนี้เราไปดูดาวซันโวกันไหมนะครับ เอาตารางก่อน ตารางก่อน ตารางคะแนนครับ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่อันดับหนึ่งนะครับ ก็ สิบห้า แต้มเต็มครับ ยังไม่แพ้ใครแล้วก็เสมอใครนะครับ บุรีรัมย์นะครับ ห้านัดชนะรวดนะครับ สิบห้า แต้มนะครับ สุดยอด ที่สองครับ เป็นการท่าเรือ สิบสาม แต้ม แบงคอก อันดับสามครับ สิบ แต้ม บี จี อันดับสี่ เก้า แต้ม โคราชเหมือนกันครับ เก้า แต้ม เมืองทองนะครับ แปด แต้ม เจ็ด ประจวบ เจ็ด แต้มนะครับ แปด อุทัยนะครับ เก้า ลาดลีครับ สิบ ลำพูน สิบเอ็ด ระยองนะครับ สิบสอง หนองบัว สิบสาม สุโขทัยนะครับ แล้วก็ สิบสี่ เชียงราย สิบห้า นครปฐม แล้วก็ สิบหก ขอนแก่นนะครับ โอ้ ท้ายตารางต้องเอาหน่อยนะ ขอนแก่นยังมีแค่ หนึ่ง แต้มเท่านั้นเองนะครับ มาดูดาวซันโวครับ บิโซลี่ของบุรีรัมย์ครับ ห้า เม็ดนะครับ แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายก็ ห้า เม็ดนะครับ แล้วก็ลาดลีครับ ทัศยะธนกะ สี่ เม็ดนะครับ เทพแอสซิสต์ล่ะ เจครับมายังไงนะครับสี่เม็ดแล้วนะครับเจโอ้โหสุดยอดนะครับแล้วก็บิโซลี่ สามเม็ดดีลมลำสามเม็ดนะครับ ใบเหลืองโอ้จิรวัฒน์นี่ล่อไปสี่แล้ว เก๊กอูล่านี่ก็ล่อไปสามแล้วนะครับ แล้วก็ใบแดงล่ะ กำพลล่าสุดโดนใบแดงนะครับ กำพลกิติคุณเก๊กอูล่านะครับ แล้วโปรแกรมนัดต่อไป นะครับมาดูกันต่อโปรแกรมนัดต่อไปนะครับเป็นนัดที่หกนะครับ จะเตะกันพฤหัสนะครับสิบสองกันยานะครับการท่าเรือเจอกับบุรีรัมย์ไอ้ยะบิ๊กแมตช์นะครับ นครปฐมเจอกับเชียงรายอันนี้วันเสาร์นะครับ นครราชสีมาครับเจอกับแบงคอก บี จี พบกับหนองบัวนะครับเมืองทองพบสุโขทัยอุทัยธานีพบกับระยองประจวบเจอขอนแก่นและลำพูนพบกับราชบุรีนะครับโอเค จบครับเดี๋ยวฝากพิกัดเสื้อบอลหน่อยเพื่อนๆที่หาเสื้อบอลนะครับแล้วก็ฝาก ช่องด้วยนะครับ เพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมก็จะแปะพวกลิงก์อุปกรณ์กีฬาให้นะครับนี่อย่างเช่นเสื้อบุรีรัมย์ของแท้นะครับถ้าอยากซื้อเสื้ออยู่แล้วแล้วก็อ่ะ ให้ค่าน้ำแอดมิน บี หน่อยก็ซื้อผ่านลิงก์แอดมิน บี นะครับนี่นอกจากอุปกรณ์กีฬามีอะไรเนาะมีหมวดสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับถ้าเพื่อนๆหาอยู่นะครับตอนนี้มีพวกกระเป๋าเป็นของแถมด้วยนะฮะแล้วก็มีสีม่วงครับเป็นหมวด เกี่ยวกับบ้านสินเชื่อบ้านอสังหานะครับ สีส้มครับก็จะเป็นรถยนต์ครับสินเชื่อรถยนต์สี เขียวนี่อุปกรณ์กีฬาครับ สีน้ำเงิน ไอ ที คอมพิวเตอร์มือถือนะครับมีหลายแบรนด์เลยนะเพื่อนๆก็เข้ามาดูแล้วกันนะจ๊ะ สีน้ำตาลครับหมวดเบ็ดเต็ดผมรวมให้หมดครับ Shopee Lazada Trip dot com บี ทู เอส นะครับ Lotus Big C นะครับและอื่นๆนะเพื่อนๆลองดูแล้วกันชอบแบรนด์ไหนอยากซื้อสินค้าอยู่แล้วเนาะก็ถ้าซื้อผ่านลิงก์แอดมิน บี ก็แอดมิน บี ก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคแล้วพบกันสัปดาห์ต่อไปครับไทยลีกครับ